สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดญาณ อยู่ที่พัทยานะครับ วัดญาณ พัทยา เรามาจอด ก็มีรถทัวร์หลายคันนะครับ นี่ ก็มาอยู่อย่างนี้นะครับ นี่วัดญาณนะครับ นี่นะครับ คนขับรถทัวร์ก็ทำตามโปรแกรมที่เขากำหนดให้เรา ที่ว่าวันนี้มีโปรแกรมอะไรบ้าง จะอยู่กับกรุ๊ปนี้ 6 วันนะครับ อยู่กับกรุ๊ปทัวร์ เป็นทัวร์จีนนะครับ กรุ๊ปนี้เป็นทัวร์จีน อยู่กับเขา 6 วัน 5 คืน 6 วันนะครับ แล้วเราก็จะทำตามโปรแกรมที่เขาวางไว้ให้เรานะครับ ที่เราจะต้องทำตามไปตามที่เขาบอก ที่เขาซื้อแพ็กเกจมา หรือจัดโปรแกรมมานะครับ โปรแกรมวันนี้มาวัดญาณ นี่มาจากกรุงเทพเลยนะครับ ตีด่วนมาจากกรุงเทพ มาจากซอยวัดศรีวารีน้อย ลาดกระบังนะครับ บางเสาธงอะนะครับ มาบางเสาธง ออกมาจากบางเสาธงมา มาจุดพัทยาก็คือจุดนี้นะ จุดแรก จุดแรกของพัทยาวันนี้นะครับ วัดญาณ เดี๋ยวจะออกจากวัดญาณก็ไปเขาชีจันทร์นะครับ ทางนู้นเข้าได้ไหม อันนี้จะมาห้องน้ำนะครับนี่ ดูป่าร่มรื่นครับ มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้ใหญ่ ต้นยาง ยางนานะครับ นี่นะครับ ครับ ลานกว้างมีต้นไม้ต้นใหญ่มีต้นยางนาด้วยเนี่ย ต้นยางนานี่3 คนโอบอะครับ ไม่รู้ว่ากี่สิบปีแล้วเนี่ย ตรงเป๊ะเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ต้นไทร ต้นไทร ร่มรื่นครับวัดนี้ เป็นวัดญาณสังวรนะครับวัดญาณ ด้านหน้าจะเป็นโรงพยาบาล สมเด็จพระสังวร สมเด็จพระสังฆราชนะครับ นี่ นี่ครับให้ภาพบรรยายด้วยครับ อยู่ใต้ร่มไม้ชายคา อันนี้ต้นสักทอง สักทองสักทอง จะหาไปปลูกอยู่ต้นสักทองเนี่ย ต้นสองต้น แต่ วัดญาณนี้รู้สึกจะอยู่เขตสัตหีบนะ เขตสัตหีบครับอันนี้ ผู้ผิดศีลในพระพุทธศาสนา คือผู้วิ่งเข้าหานรกแน่ๆ นี่ครับตอนนี้มีรถทัวร์จอดอยู่3 คันนะครับ รถทัวร์จอด3 คัน
那他们走一走走走一会儿了。
นี่ นะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยว กัน ตอนกลางวันก็น่าจะเยอะอยู่หรอกครับเพราะว่าตอนนี้มันก็เย็นแล้วเนาะ ตอนนี้ก็จะ4 โมงแล้วครับ4 โมง กว่าแล้ว เดี๋ยวก็ไปวัดไปเขาชีจันทร์อีกนะครับไปเขาชีจันทร์ พระพุทธรูป
เข้า
ฮะ
ไม่แล้วแก
คลิปละ8 นาทีขึ้นนะ ถ้าคลิปยาวคลิป8 นาที ต้องถ่ายครบ8 นาที8 นาทีกว่า9 นาทีแล้วแต่ ถ้า
กำหนดนะ
ฮะ
กำหนด8 นาทีขึ้นไป
ครับกำหนด8 นาทีขึ้นไป ตอนนี้ก็เดินกลับมารถ ร่มรื่นครับ เป็นน่าจะปฏิบัติธรรมดีที่สุดนะวัด ถ้าเป็นวัดปฏิบัติธรรมนะครับ จะดีครับ เพราะว่ามันเงียบ เงียบสงบ ร่มรื่นกลางคืนก็น่าจะเงียบสนิทเลยแหละ นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับฝากกดดูคลิปให้ด้วยนะครับ ช่วยดูคลิป ช่วยกดติดตามขอบคุณ FC ที่กดติดตามขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณ FC ที่ช่วยดูคลิปนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ